สวัสดีครับผมโยมังลุงนะครับผมวันนี้ก็มีสาระความรู้ดีๆมาฝากพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเดิมนะผมวันนี้นำพระเครื่องมาทั้งหมด10รุ่นนะผม มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบกันนะผมว่าพระประเภทไหนที่มีราคาและสามารถขายได้จริงๆและราคาลิ้นหาคร่าวๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะผมราคาที่ผมนำเสนอไปก็เหมือนที่แจ้งไปทุกๆคลิปที่ผ่านมานะผม10กว่าคลิปแล้วนะครับที่ทำมาในแนวนี้นะผมก็บอกได้เลยว่าราคาพระขึ้นอยู่กับสภาพนะผมและก็ความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายเป็นหลักนะผมเพราะฉะนั้นนะผมต้องดูกันไปเป็นเคส by เคสนะครับผมวันนี้พระที่นำมาก็บอกได้เลยว่าจะเป็นพระใต้ซะส่วนใหญ่นะผมมีทั้งพระเหรียญพระว่านแล้วก็พระหล่อนะครับผมวันนี้พระบางอย่างเนี่ยเป็นพระที่ไม่ได้เขียนชื่อนะผมบางท่านอาจจะไม่ได้ทราบนะครับว่าคือเกจิอะไรมีราคาลิ้นหาหรือเปล่านะผมบางคนไปพบไปเจอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตามบ้านหรือตามสนามนะผมก็บอกได้เลยว่าจะได้ทราบกันไว้นะผมเป็นองค์ความรู้นะครับส่วนถ้าเกิดท่านใดเนี่ยมีพระอยู่คิดว่าอยากจะปล่อยนะผมไม่ได้ทราบราคาก็ลองหยุดดูคลิปนี้กันก่อนนะผมวันนี้อาจจะมีพระที่ท่านตามหาอยู่นะผมอยากจะรู้ว่ามีราคาหรือเปล่านะครับหรือบางทีอาจจะไม่ได้มีนะผมก็ลองดูไว้ประกอบการพิจารณานะผมเผื่อวันใดวันหน้าท่านอาจจะพบเจอพระแบบนี้นะผมจะได้ไม่ขายหลุดขายรั่วไปนะผมวันนี้จะมีพระไหนกันบ้างนะผมเดี๋ยวไปรับชมมันได้เลยนะครับ อันดับที่1นะผมพระบูชาเสือนอนกินอาจารย์ประสูติวัดในเตารุ่นแรกจัดสร้างในปี 2547 ขนาดประมาณสัก3นิ้วนะผมพระบูชาเสืออาจารย์ประสูติวัดในเตาเนี่ยก็ถือว่าพบเจอได้ค่อนข้างน้อยนะผมองค์นี้ที่ผมได้ซื้อเนี่ยเป็นองค์แรกเลยนะผมตั้งแต่เล่นพระมานะครับก็เจ้าของเนี่ยได้ทำบุญมาจากวัดพร้อมกับเหรียญเสือนอนกินนะผมเจ้าของบอกว่าได้มาพร้อมมาเลยนะผมนานเลยนะครับไปรับมาจากมือหลวงพ่อเลยนะผมก็ในสายระบบเนี่ย พบเจอมาที่ผมดูเนี่ยมีไม่เกิน10องค์นะผมที่ออกมาหมุนเวียนในตลาดในปัจจุบันนะครับก็ถือว่าพบเจอได้ค่อนข้างน้อยทำให้นะผมสืบค้นราคาได้ค่อนข้างยากนะผมเนี่ยจดจำลักษณะแบบนี้นะผมขนาดประมาณสัก3นิ้วองค์ไม่ใหญ่นะองค์ตั้งประมาณบนฝ่ามือได้พอดีนะผมด้านใต้ก็จะเป็นลักษณะอุดดินไทยนะผมแบบนี้นะครับบางท่านไปพบไปเจอไม่ทราบว่าเป็นพระบูชาเสือที่ไหนนะผมแบบนี้นะครับผมคืออาจารย์ประสูติวัดในเตานะครับเอาเป็นว่านะผมถ้าเกิดท่านใดมีแบบนี้นะผมสภาพประมาณนี้นะผิวมีหิ้งหน่อยๆได้นะพวกนี้ไม่มีปัญหานะผมอย่าให้เป็นสนิมเยอะๆก็พอนะครับราคานะครับผมก็จะอยู่เรทประมาณสัก 2,000 ถึง 2,500 บาทผมยินดีรับเช่านะครับ อันดับที่2ครับผมรูปหล่อโบราณหลวงพ่อชื่นวัดในปราบรุ่นแรกนะผมในสายเขาเรียกว่ารูปหล่อลูกซองยาวนะผมเนื่องจากมีประสบการณ์กับปืนลูกซองยาวนะผมพระรุ่นนี้นะครับที่ทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังและมีราคาค่านิยมขึ้นมานะผมลักษณะเนี่ยจดจำได้ไม่ยากนะผมพระรุ่นนี้ผมบอกได้เลยว่ามีเก๊นะครับผมและหลายฝีมือปัจจุบันเนี่ยเก๊เกลื่อนกลาดมากๆพยายามดูนะผมจดจำฟอร์มพระให้ได้นะผมพระต้องไม่สู้พระต้องไม่ผอมนะผม พวกคราบดินคราบเบ้าพวกนี้เนี่ยจำเป็นสำคัญนะครับผมและก้นตะไบเนี่ยพวกนี้ก็สำคัญนะครับความคมชัดนะดูไว้ดีๆนะผมเมื่อก่อนราคาค่อนข้างสูงนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากมีของเก๊มาทำให้บางท่านเนี่ยแยกไม่ออกทำให้สับสนในเวทราคาทำให้ปัจจุบันราคาพระดาวมาค่อนข้างเยอะนะผมแต่เป็นว่านะผมเนี่ยฟอร์มล่ำๆแบบนี้นะผมสตาร์ทเริ่มต้นนะสภาพสวยๆผมเริ่มต้นให้องค์หนึ่ง 1,000 บาทขึ้นไปนะครับ อันดับที่ 3 ครับผมเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองปี 2497 พิมพ์เส้นคอใหญ่จมูกสับหลังยันนะครับหลวงพ่อแช่มวัดฉลองก็ถือว่าเป็นพระเกจิที่ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับผมเหรียญรุ่นแรกยันวักเนี่ยสวยๆเหรียญหนึ่งหลายๆแสนถึงล้านนะครับแต่เหรียญรุ่นนี้เนี่ยเป็นเหรียญรุ่นแรกที่ออกตรงวัดฉลองเลยนะผมก็คือออกที่วัดฉลองนี่คือรุ่นแรกเลย2497นะผมแต่ก็จะมีด้วยกัน2แบบก็คือหลังยันกับหลังหลวงพ่อช่วงนะผมแต่แพทเทิร์นเหรียญแบบนี้นะครับผมบอกไว้เลยว่ามีการสร้างย้อนยุคมีการสร้างเสริมมานะผมทำให้หลายๆท่านเนี่ยแยกไม่ค่อยออกผมเรียนตามตรงเมื่อก่อนนะผมเล่นพระแรกๆผมก็แยกไม่ออกเลยนะเพราะว่าเยอะมากๆหน้าตาแบบนี้ไม่รู้ว่าบล็อกไหนคือบล็อกที่เล่นบล็อกไหนคือบล็อกที่ไม่เล่นมีทั้งบล็อกสอตันสีแตรต่างๆนะผมแต่บล็อกที่มีราคาค่านิยมสูงๆเนี่ยก็คือบล็อกเส้นคอใหญ่ไม่ว่าจะเป็นข้างขีดหรือจมูกสับเนี่ยได้หมดเลยราคาไม่หนีกันมากนะครับผมจดจำไว้ดีๆนะผมใบหน้านะครับห้ามไม่ผิดเพี้ยนเลยหากผิดเพี้ยนไปเนี่ยราคาเพี้ยนเลยนะครับผมและด้านหลังนะผมดูเส้นยันในต่างๆให้คมชัด basic เหรียญต้องมีความคมชัดสูงมากๆนะผม เอาเป็นว่านะผมสภาพประมาณนี้นะในคลิปเนี่ยแบบนี้ผมสตาร์ทเริ่มต้นให้เหรียญหนึ่งหมื่นกว่าบาทนะครับผมแต่นะผมหากมีผิวรมดำเต็มๆสวยๆนะจมูกโด่งๆดีๆนะพระไม่ผ่านการใช้เนี่ยผมสตาร์ทให้เหรียญหนึ่งเริ่มต้นที่ 20,000 บาทขึ้นไปนะครับ อันดับที่4ครับผมเหรียญหลวงพ่อดำวัดตุยงรุ่นแรกจัดสร้างในปี 2516 นะครับผมเนื้อทองแดงรมดำนะครับเหรียญหลวงพ่อดำวัดตุยงเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์ยอดนิยมของจังหวัดปัตตานีแล้วก็เป็นเกจิชื่อดังของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะผมปัตตานีเนี่ยถ้าเกิดไม่นับวัดช้างให้ไม่นับหลวงปู่ทวดไม่นับอาจารย์นองนะหลวงพ่อดำวัดตุยงเนี่ยก็ถือว่าเบอร์ต้นๆเลยนะผมของจังหวัดปัตตานีนะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อดำเนี่ยก็จะมีด้วยกันหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็นปรกเป็นรูปหล่อเป็นเหรียญนะครับผมแล้วก็จะมีเหรียญด้วยกันหลายๆรุ่นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมจดจำลักษณะหน้าตาดีๆนะครับแบบนี้เนี่ยคือผมจะไม่ผิดเขาจะเรียกว่าเหรียญใบจิกนะครับผมลักษณะเหรียญรุ่นแรกเนี่ยก็ต้องมีความคมชัดนะครับเพราะเหรียญรุ่นแรกลักษณะหน้าตาแบบนี้เนี่ยจะมีการทำเสริมมาในยุคประมาณสักปี4กว่าๆนะผมถ้าเกิดผมจะไม่ผิดหน้าตาค่อนข้างจะคล้ายคลึงเลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นนักเล่นเป็นนักสะสมเนี่ยก็น่าจะพอแยกออกได้นะผมด้วยเบสิกเหรียญนะครับเนี่ยแบบนี้นะผมจะมีด้วยกันแยกด้วยกันหลายบล็อกนะจะมีถ้าเกิดผมจะไม่ผิดนะจะมีอะไรนะหูเบิ้ล รัศมีอะไรต่างๆนะผมพวกนี้เนี่ยเมื่อก่อนนะราคาต่างแต่ปัจจุบันเนี่ยด้วยราคาพระที่ดาวลงเนี่ยทำให้ราคาพระผมว่าไม่ได้มองเห็นถึงความต่างของบล็อกนะครับผมวัดกันที่ความสวยเป็นหลักเลยดีกว่านะครับเมื่อก่อนเหรียญหนึ่งเนี่ยผมเคยทันยุคที่เหรียญนึงประมาณ20,000บวกๆนะครับปัจจุบันย่อลงมาค่อนข้างเยอะนะครับผมเหรียญถ้าเกิดว่าหย่อนสวยหน่อยอยู่หลักพันเลยปัจจุบันสวยหน่อยก็อยู่ประมาณ พันปลายถึงหมื่นนะผมเอาเป็นว่าเนี่ยให้จดจำไว้นะผมเตือนสภาพสวยๆนะเหรียญนึงประมาณสัก 7-8,000 บาทแต่หากสภาพสวยจริงๆโดนใจมีประหลอดแบบนี้เนี่ย 9,000 ถึง 10,000 ผมก็เคยซื้อนะผมลองส่งภาพมาดูกันได้นะครับ อันดับที่ 5 ครับผมเหรียญนามปีปีมะแมเนื้อทองแดง รมมันปูองค์พ่อจตุคามรามเทพนะผมปี 2532 องค์นี้เป็นบล็อก 5 ขีดหรือเรียกว่าบล็อกทองคำนั่นเองนะครับเหรียญนามปีเนี่ยผมเคยทำมาหลายๆปีแล้วนะผมแล้วก็จะไม่ผิดจะมีปีกุลแล้วก็ปีอะไรอีกนะผมจำไม่ได้แล้วปีมะแมเนี่ยก็ถือเป็นปีที่อยู่ในเรทกลางๆนะผมไม่ได้เป็นปีที่บ๊วยแต่ก็ไม่ได้เป็นปีที่มีราคาเล่นหาที่สูงที่แพงนะผม pattern การดูเนี่ยก็คือความคมชัดเลยผมย้ำประจำพระแท้ต้องมีความคมชัดนะครับผม และจุดสังเกตเนี่ยที่ผมบอกว่า 5 ขีดเนี่ยคือบริเวณด้านหลังนะผมในยันนะครับคำว่า 5 ขีดนะไม่ว่าจะเป็นปีไหนนะผมก็คือจุดสังเกตจุดเดียวเลยก็คือเลข 5 ด้านหลังนะผมในยันจะต้องมีเส้นขีดคมๆแบบนี้นะครับผม จดจำดีๆนะครับเดี๋ยวรุ่นนี้มีการเกด้วยเพราะฉะนั้นนะผมจดจำให้ได้นะครับมีการทำเสริมด้วยนะจะมีนามปีรุ่น 2 นามปีต่างๆนะผมจดจำให้ได้แบบนี้เลยนะผมจะไม่มีการระบุใดๆเลยนะถ้าเกิดเป็นรุ่นแรกนะผมต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับเอาเป็นว่านะผมถ้าเกิดท่านใดมีสภาพสวยๆนะครับบล็อก 5 ขีดแบบนี้นะ ผมรับเช่าเริ่มต้นให้องค์หนึ่งประมาณสัก 3,000 ถึง 4,000 บาทนะครับ อันดับที่ 6 ครับผมพระพุทธสีหิงองค์พ่อจตุคามรามเทพเนื้อผงปี 2530 นะครับผม สีหิงรุ่นนี้เนี่ยก็ถือเป็นพระยอดนิยมนะครับผมของสายองค์พ่อจตุคามก็ถือเป็นวัตถุมงคลยุคแรกๆเลยจะมีด้วยกันหลายเนื้อนะแต่เนื้อที่พบเจอแบบก็จะมีแดงดำขาวแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นพวกเนื้อพิเศษที่มีราคาเล่นหาที่สูงขึ้นไปเนี่ยก็เรียกว่าเนื้อนำฤกษ์นะผมจะแตกต่างกันออกไปนะครับแล้วก็รุ่นนี้จะมีการแยกไปอีกก็คือ ทรงเครื่องกับไม่ทรงเครื่องคำว่าทรงเครื่องเนี่ยคือราหูนะครับผมจะมีการใส่ชุดนะครับผมแต่หากไม่ทรงเครื่องก็คือจะเป็นราหูธรรมดาเลยจะไม่ได้มีการใส่ชุดอะไรนะครับ นี่คือจุดสังเกตนะบางท่านไม่รู้นะครับผมว่ามีการแยกกันด้วยมีความต่างทางด้านราคาด้วยนะผมพระรุ่นนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะ 70% 80% จะมีการลั่นการรานตามองค์พระเป็นธรรมดาเลยเนื่องจากบางทีเนื้อว่านเมื่อผ่านอายุผ่านการเวลามันมีการแห้งมีการหดตัวมันมีการลั่นการแตกได้นะผมสวยๆพบเจอได้ค่อนข้างน้อยนะผมเอาเป็นว่านะผมถ้าเกิดท่านใดนะผมมีสภาพสวยๆนะครับเอาแบบไม่ทรงเครื่องก่อนนะไม่ว่าจะเป็นเนื้อดำเนื้อขาวเนื้อแดงนะผมไม่ทรงเครื่องนะผมรับเช่าเริ่มต้นนะผมสวยๆไม่ลั่นไม่รานนะประมาณสัก 3,000 ถึง 4,000 บาทนะผมอยู่ในประมาณนี้นะครับแต่นะผมหากทรงเครื่องนะครับผมรับเช่าเริ่มต้นให้องค์หนึ่งประมาณสัก 4,000 ถึง 6,000 บาทเลยนะครับ อันดับที่ 7 ครับผมรูปหล่อหลวงพ่อแดงวัดภูเขาหลักรุ่นแรกเนื้อทองเหลืองรมดำจัดสร้างราวปี 2508 นะผมหลวงพ่อแดงวัดภูเขาหลักก็ถือว่าเป็นเกจิยอดนิยมของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะผมเหรียญของท่านเนี่ยได้รับสมญานามว่าเหรียญแลกชีวิตนะครับผมหลวงพ่อแดงวัดภูเขาหลักเนี่ยมีการสร้างรูปหล่อไว้ด้วยนะผมรูปหล่อหลวงพ่อแดงนะถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนเล่นพระนะผมไม่ทราบแน่นอนว่านี่คือหลวงพ่อแดงด้วยลักษณะเนี่ยไม่ได้มีการระบุชื่อไม่ได้มีการระบุชื่อวัดด้วยนะครับผมทำให้บางทีนะคนที่ไม่ได้นักเล่นพระเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นรูปหล่อไม่ทราบที่รูปหล่อลึกลับอะไรแบบนี้นะครับผม จดจำไว้ดีๆนะผมผิวพรรณนะครับผมจะเป็นผิวรมดำเนื้อในจะเป็นเนื้อเหลืองนะครับฟอร์มจะต้องล่ำๆนะผมการตะไบต่างๆเนี่ยต้องจดจำไม่ได้เลย แบบนี้นะผมบางคนไปเจอตามสนามหรือไปเจอตามบ้านอาจจะมีอยู่เนี่ยไม่ได้รู้นะผมที่ไหนอาจจะขายหลุดขายรั่วไปหลักร้อยหลักพันไม่กี่พันก็มีนะผมให้จดจำไว้เลยนะผมแบบนี้นะผมมีราคาค่านิยมนะครับองค์นี้เนี่ยพระมีการใช้มาหน่อยก็ประมาณสัก 6,000 7,000 เนี่ยอยู่ประมาณนี้เนี่ยได้ตังค์นะผมแต่หากผิวรมดำเต็มๆนะครับผมรับเช่าเริ่มต้นให้องค์หนึ่งนะผมย้ำนะต้องสวยๆนะ 9,000 ถึง 10,000 บวกเลยนะครับ อันดับที่ 8 ครับผมเหรียญหลวงปู่ทวดหัวโตอาจารย์นองวัดทรายขาวปี 2538 เนื้อทองแดงผิวไฟครับ หลวงปู่ทวดเนี่ยก็เหมือนที่บอกเลยมีหลายรุ่นที่เล่นและหลายรุ่นที่ไม่เล่นนี่ก็คือหนึ่งรุ่นนะผมที่มีราคาเล่นหาแต่หลายๆคนไม่ได้ทราบกันเนื่องจากหลายๆคนคิดว่าเหรียญหัวโตที่มีราคาก็จะเป็นหัวโตปี 2500 แบบนั้นเนี่ยมีราคาแน่นอนรองลงมาก็จะเป็นเหรียญหัวโต 30 หรือเหรียญทูลเกล้านะครับผมที่มีราคาค่านิยมตรงนี้หลายๆคนน่าจะทราบมันดี แต่นะผมบางท่านอาจจะไม่ได้ทราบว่ามีหัวโตหนึ่งรุ่นก็คือหัวโตหลังอาจารย์นองนะผมด้านหลังก็จะเป็นลักษณะเป็นอาจารย์นองครึ่งองค์มีการระบุชื่ออะไรชัดเจนเลยเหรียญรุ่นนี้เนี่ยมีการแยกด้วยนะแยกบล็อกจะมีบล็อกทองคำบล็อกนวะอะไรต่างๆนะผม จะมีการแตกต่างอยู่ในบางจุดเล็กๆน้อยๆนะ detail นะผมแต่ราคาถามว่าห่างกันเยอะไหมก็ไม่ได้ห่างกันเยอะขนาดนั้นนะผมให้พยายามจดจำความคมชัดของเหรียญรุ่นนี้นะเหรียญรุ่นนี้บอกได้เลยว่ามีการทำเก๊ลอกเลียนแบบด้วยเหรียญนี้อยู่ในสภาพค่อนข้างสวยเลยนะผมผิวไฟเต็มๆแบบนี้นะผมเหรียญนี้พบเจอได้ตามบ้านจริงๆเลยนะบางคนบางทีปะปนอยู่กับพระทั่วๆไปเนี่ยบางท่านไม่ได้รู้นะผมว่ามีราคาคิดว่าเป็นหลวงปู่ทวดรุ่นทั่วๆไปเป็นเหรียญประจำปีรุ่นใหม่ๆนะครับผมอาจจะคิดว่ามีราคาแค่หลักสิบหลักร้อยนะผมจดจำไว้เลยนะผมถ้าเกิดท่านใดมีสวยๆแบบนี้นะครับผมรับเช่าเริ่มต้นให้องค์หนึ่ง 3,000 บาทนะครับ อันดับที่ 9 ครับผมเหรียญหลวงพ่อวันมณโสจังหวัดตรังปี 2498 นะผมเป็นเหรียญรุ่น 2 นั่นเองนะครับที่พบเจอปัจจุบันก็จะมีเนื้อทองแดงผิวไฟและเนื้อทองแดงกระไหลทององค์ที่ผมนำมาให้ชมกันวันนี้เนี่ยก็คือเนื้อทองแดงกระไหลทองแต่ด้วยพระผ่านการใช้มาผิวพรรณเนี่ยกระไหลหลุดร่อนไปเกือบจะหมดแล้วนะผมมีแค่ตามซอกนิดหน่อยนะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยเมื่อก่อนนะผมบอกได้เลยว่าย้อนไปสักประมาณสัก10 ปีก่อนเนี่ยแพงมากเหรียญหนึ่งสวยๆหลายๆหมื่นแชมป์เนี่ยเคยได้ข่าวมาเปลี่ยนมือกันหลักแสนเลยนะครับแต่ปัจจุบันบอกเลยว่าราคาลดลงไปจนผมใจหายเหมือนกันนะครับผมแต่ก็ถือเป็นพระที่มีราคาเล่นหาเป็นเหรียญหลักของจังหวัดตรังนะผมเหรียญรุ่น2นะครับแต่นะผมให้จดจำให้ดีๆนะครับเหรียญรุ่น2เนี่ยกับเหรียญรุ่น3หน้าตาจะคล้ายคลึงกัน หน้าตาจะคล้ายคลึงกันนะผมต่างบริเวณด้านหลังนะครับหากรุ่น3จะเป็นปี03รุ่น2จะเป็นปี 498 นะผมจดจำให้ดีๆนะครับ สภาพประมาณในคลิปเนี่ยก็ถือว่าช้ำๆหน่อยประมาณสัก 4-5,000 บาทเนี่ยแบบนี้ได้ตังค์นะผมแต่นะครับผมหากนะครับผมผิวไฟเต็มๆนะครับผมผิวไฟลุกๆหรือกระไหลทองทุ่มๆเลยนะครับไม่ผ่านการใช้เหรียญสวยจริงๆเนี่ยผมสตาร์ทให้เริ่มต้นเหรียญหนึ่งนะครับ 20,000 บาทขึ้นไปนะครับ อันดับที่ 10 ครับผมเหรียญหลวงพ่อปลอดวัดเขาวิเศษรุ่นแรกไม่มีผดขอบสตางค์นะผมเหรียญหลวงพ่อปลอดวัดเขาวิเศษก็เป็นเกจิยอดนิยมของจังหวัดตรังแต่หลายๆคนไม่ได้รู้จักนะผม จดจำลักษณะหน้าตาเหรียญให้ดีนะผมการระบุเนี่ย ชื่อวัดอะไรต่างๆเนี่ยสืบค้นได้ไม่ยากเลยแต่นะผมจะมีรุ่น 2 ที่หน้าตาคล้ายคลึงกันทำให้บางท่านอาจจะสับสนได้ว่าตกลงรุ่นไหนกันแน่ที่มีราคาแบบไหนคือรุ่นแรกแบบไหนคือรุ่น 2 และรุ่นแรกราคาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะผมคำว่าขอบสตางค์เนี่ยจดจำให้ดีเลยคำว่าขอบสตางค์คือเราหยิบเหรียญบาทขึ้นมาดูเนี่ยขอบจะเป็นซี่ๆเหรียญ5แบบนี้คือเรียกว่าขอบจะเป็นขอบเฟืองนะผมเขาเรียกว่าขอบสตางค์นะครับและต้องไม่มีผดนะผมความคมชัดต้องได้นะครับแบบนี้เท่านั้นนะผมพบเจอสวยๆได้ค่อนข้างน้อยหน่อยเมื่อก่อนนะราคาเล่นหาสูงกว่านี้หน่อยปัจจุบันก็ถือว่าย่อลงมาแต่ก็ไม่ได้ย่อเยอะนะผมสำหรับในรุ่นนี้เนื่องจากพระหมุนเวียนค่อนข้างน้อยความต้องการก็ถือว่ายังค่อนข้างเยอะนะผมในปัจจุบันเอาเป็นว่าถ้าเกิดท่านใดมีสภาพสวยๆนะผมในรุ่นนี้นะครับผิวรมดำเต็มๆนะครับผมรับเช่าเริ่มต้นให้เหรียญหนึ่งประมาณสัก 6-7,000 บาทเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะผมกับพระที่นำมาในวันนี้ก็ผ่านกันไปไวๆนะผม10พระที่นำมาก็จะมีทั้งประเภทพระหล่อพระว่านพระเหรียญนะผมเพราะฉะนั้นนะผมจดจำไม่ได้ดีนะครับผมพระต่างๆที่นำมาวันนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ลงลึกทฤษฎีด้านการดูนะผมแต่อยากให้ทุกท่านนะผมได้จดจำภาพจดจำลักษณะของพระและจดจำเรทราคาเบื้องต้นนะผมย้ำว่าเรทราคาเบื้องต้นไว้นะครับเผื่อท่านไปพบไปเจอตามสนามนะผมหรือตามตลาดหรือบางทีไม่แน่อาจจะเป็นพระมรดกที่ท่านพบเจออยู่บนหิ้งแต่ท่านไม่ได้ทราบนะผมว่ามีราคาอาจจะคิดไม่ถึงนะเพราะว่าเคสที่ผมเจอบ่อยๆก็คือ เจ้าของบ้านส่วนใหญ่จะไม่ค่อยทราบราคาพระพอไม่ทราบราคาพระอาจจะโดนคนนั้นขอคนนี้ขอหรืออาจจะขายหลุดรั่วๆไปก่อนแล้วก่อนที่จะมาได้รู้ราคาจริงๆว่าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะผมเพราะฉะนั้นนะผมลองดูคลิปนี้เป็น guideline นะผมหรือย้อนดูคลิปในช่องได้นะผมลงไว้ค่อนข้างจะหลายคลิปน่าจะเป็นร้อยๆรุ่นแล้วนะผมสำหรับราคาพระในปัจจุบันนะครับที่ผมได้รับเช่านะผมราคาที่ผมพูดไปคือราคาที่ผมซื้อจริงๆนะผมแต่ก็เหมือนที่บอกนะผมสภาพก็ต้องสัมพันธ์กับราคานะครับหากพระสวยเนี่ยราคาอาจจะทะยานเกินที่ผมพูดไปได้อีกนะผมแต่ถ้าเกิดหย่อนเราก็ต้องว่าไปตามสภาพนะผมเอาเป็นว่านะผมถ้าเกิดท่านใดมีพระเครื่องเนี่ยไม่ทราบว่ามีราคาหรือเปล่าอยากจะรู้ว่าพระที่มีอยู่เนี่ยจะขายได้ไหมนะผมก็ลองส่งภาพมาชมได้ทาง ID @143thdmn นะผมองค์ไหนที่ผมสนใจผมจะตอบกลับแต่หากองค์ไหนที่ผมยังไม่ได้สนใจหรือบางทีดูแล้วอาจจะยังไม่ชอบบางทีไม่ใช่ว่าพระท่านไม่แท้นะบางทีพระท่านอาจจะแท้แต่พระสภาพอาจจะไม่ได้บางทีอาจจะมีการทำผิวล้างผิวมาหรือสึกเกินไปผมยังไม่ได้มีมุมขายในจุดๆนั้นผมอาจจะยังไม่ได้ตอบกลับก็ต้องขออภัยไว้เบื้องต้นนะตรงนี้ด้วยนะผมวันนี้นะผมถ้าเกิดท่านใดชอบคลิปสาระความรู้แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะผมวันนี้โยเมืองลุงขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ